เมนูลดหุ่นแถมสุขภาพดีด้วยงบไม่เกิน แปดสิบ บาท
เชฟครับ เชฟมาแล้วครับเชฟ
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะหนีไปไหนอะ
ว่าว่ามามาว่ามาอ่ะ
นักศึกษาสาวโจทย์ก็คือเขาอยากให้ช่วยทำเมนูเพื่อสุขภาพขอแบบอร่อยด้วย
อืม
แต่ว่าช่วยลดหุ่นได้ด้วยช่วยความเป็นนักศึกษาไงก็เลยมีงบให้แค่หนึ่งร้อยบาท
โอ้ยสบายหนึ่งร้อยอ่ะ
เชฟทอนให้ผมสักยี่สิบได้ไหม
สรุปให้เท่าไหร่
แปดสิบแล้วกัน
แปดสิบ
แปดสิบอ่ะขอขอยี่สิบขอยี่สิบ
เดี๋ยวจัดให้เนื้อไก่ก่อน ผมสั่งของจาก makro มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วสำหรับเมนูงบ แปดสิบ บาทกับความที่อยากได้สุขภาพนะครับ makro จัดให้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรสำหรับคำว่าสุขภาพนะครับสุขภาพที่ดีก็คือ cooking ไม่ต้องเยอะแครอทแล้วก็บรอกโคลีไปนึ่งต่อด้วยมันฝรั่งระหว่างนี้เราก็จะมาหั่นเห็ดรอนะครับหน่อไม้ฝรั่งอ่ะเราลวกแค่แป๊บเดียวนะแล้วก็ช็อกน้ำนะครับมีดนอนแนบตัวอกไก่ครึ่งหนึ่งนะระหว่างกลางเลยมันจะได้เขาเรียกเป็นผืนใหญ่นะเป็นเหมือนแบบกระดาษอ่ะหรือเวลาม้วนมันก็จะง่ายเราต้องการที่จะใช้พลาสติกแรปหม้อทุบเลย เราก็เอาออกมาอย่างนี้นะฮะปรุงรส นั้นแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ม้วนเลยเราก็จะใช้พลาสติกแรปนี่แหละช่วยรัดไปม้วนเลยวิธีการอ่ะเราจะไปโพสนะฮะคือเอาไปต้มในน้ำอกไก่ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีมันฝรั่งก็สุกพอดีนะหลังจากที่เราต้มมันเสร็จใช่ไหมครับคือผมจะเอาไปแพนไฟอ่ะทุบแค่แตก เราก็จะเอาไปทอดเราใส่ลงไปเลยเนี่ย ระหว่างที่เราทอดมันใช่ไหมไก่เราก็สุกแล้วพักไว้ให้เขา เย็นหน่อยหนึ่งระหว่างนี้เราก็จะมากลับด้านมันฝรั่งของเราเราก็จะเอาขึ้นมาเลยจากนั้นเราก็เอากลับไปใส่เห็ดน้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกก็ได้ อย่างนี้ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแค่นี้เสร็จแล้วปิดไฟเลยมาสู่การทำผักย่างดีกว่านะฮะเราจะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะพริกไทยนะ burn ฮะแล้วถ้ามีหัวท้อยก็ใช้ไฟ burn อย่างนี้เลยฮะ
ที่บ้านไม่มีซอสแบบนี้ทำไงได้
ใช้กระทะเลยฮะหรือว่าใช้ตะแกรงใส่กระทะแล้วก็คั่วๆอย่างนี้ก็ได้จากนั้นผมก็จะมาหั่นตัวไก่นะครับหั่นพร้อมตัวพลาสติกแรปเลยนะค่อยเอาพลาสติกแรปออกที่หลังนะเราก็จะมาลงจานกันเลยดีกว่านะ ปิดจบกับงบไม่เกิน แปดสิบ บาทด้วยเมนูสุขภาพแบบนี้นะครับผมเมนูอกไก่ม้วนมันทุบและผักย่างนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบเมนูนี้นะครับและอยากให้มีอีกเยอะๆนะฮะคอมเมนต์มาได้นะครับที่ Dish it up นะครับเดี๋ยวเราจัดให้ตามคำขอเลยนะครับเมนูต่อไปเป็นเมนูแบบไหนเมนูอะไรติดตามชมกันครับ